สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน คลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการถัก ปากกระเป๋าและทำสายกระเป๋านะคะ จนเสร็จเลย รูปสำเร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ และถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของประภัสสรสอนถักโครเชต์เป็นครั้งแรก ไหนก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วถ้าดูคลิปจบแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปในครั้งถัดไปและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาหน่อยลงคลิปในครั้งถัดไป จะได้มีการแจ้งเตือนให้ทราบกันนะคะ แล้วถ้าใครสนใจอยากจะได้เชือกฟอกเอาไปฝึกถักกระเป๋านะคะ สามารถทักแชทเข้าไปที่ เฟซบุ๊กงานถักโครเชต์วงศาลาได้นะคะสำหรับ เชือกฟอกที่จะเอามาฝึกถักกระเป๋านะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูวิธีถักกันเลยนะคะ แถวที่สิบแปดเราก็จะถัก F วนรอบเลยนะคะ ขึ้นโซ่สาม แล้วถัก F ไปทุกหลักเลยนะคะ วนรอบตัวกระเป๋าเลยของแถวที่สิบแปดเพราะว่า อันนี้เราจะทำแบบ ปากกระเป๋าแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการแล้ว เราก็จะทำการ เก็บ ปากกระเป๋าแล้วเราจะได้ทำสายกระเป๋ากันต่อนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวถักวนมาจนถึงจบรอบที่สิบแปดนะคะ เราจะถักแบบนี้สอง สองแถวนะคะ ก็คือถักแถวสิบแปดกับสิบเก้านะคะ ถัก F วนรอบทั้งสองแถวเลยค่ะ แถวที่สิบแปดกับแถวที่สิบเก้า พอถัก ครบทั้งสองแถวแล้วนะคะ แถวที่สิบแปดกับแถวที่สิบเก้า เราก็จะทำการแบ่งครึ่งนะคะ ใบนี้เราได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสองหลักใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่ง ข้างหน้าห้าสิบเอ็ดหลัก ข้างหลังห้าสิบเอ็ดหลัก ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสองหลักนะคะ พอเราแบ่งได้เสร็จ เราก็จะนับเข้ามาจากที่เราแบ่งกึ่งกลางของกระเป๋า เอข้างกระเป๋าใช่ไหมคะ นับเข้ามาสิบสามหลัก ก็เอาเข็มกัดกัดไว้ตรงหลักที่สิบสามนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน นับเข้ามาจากที่ เราวัด กึ่งกลางข้างกระเป๋าได้ก็นับเข้ามาสิบสามหลัก แล้วก็เอาเข็มกัดมาร์กไว้นะคะ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังก็เหมือนกัน ก็คือ นับเข้ามาสิบสามหลักเหมือนกัน แล้วเราจะทำสายกันนะคะ ในแถวที่ ยี่สิบนะคะ พอเราวัดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แถวที่ยี่สิบถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วถัก X ลงไปตรงที่เดิมนี้นะคะหนึ่งครั้ง แล้วถัก X หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ เอ่อ พอมาถึง เอ่อ ตรงเข็มกลัดที่เรามาร์กไว้ใช่ไหมคะ ก็ถัก X ลงไปหนึ่งครั้ง แล้วถักโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถักโซ่มาทั้งหมด สี่สิบห้า โซ่นะคะ แล้วเราก็จะมาถัก X ลงตรงเข็มกัด อีกฝั่งหนึ่งที่เราทำกัน มาร์กไว้นะคะ ถัก X ลงไป หนึ่งครั้ง คราวนี้ก็ถัก X ไปทุกหลักเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สายกระเป๋า เอาไว้สำหรับหิ้วนะคะ ถักมาถึงเข็มกัดตัวนี้ก็จะเป็นที่เราวัดครึ่ง ระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ตรงนี้เราก็ถัก X ไปได้เลย ก็จะวนมาเป็นทางชิ้นหน้าแล้วนะคะ เราก็จะถักไปจนถึงเข็มกัดที่เรามาร์กไว้อีกตัวหนึ่งนะคะ เราถึงจะทำการขึ้นสายกระเป๋า ถักสายกระเป๋าเหมือนกับ ทางข้างหลังที่เราถักมาเมื่อกี้ เนี่ยค่ะพอถึงแล้วอันนี้ก็ขึ้นโซ่สี่สิบห้าเหมือนกับอีกด้าน ด้านที่เราทำสายนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถักให้ได้สี่สิบห้าโซ่เหมือนกันนะคะพอถักวนมาจนจบรอบนะคะ ก็ถัก ซี ปิดชิ้น งานก็จะจบ แถวแรกนะคะพอแถวที่สองก็ขึ้นโซ่หนึ่ง ถัก X ลงไปที่เดิมหนึ่งครั้ง จนมาถึงสายกระเป๋าของเรานะคะตรงสายกระเป๋าเราจะถัก ทีนะคะ ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข้าไปตรงหลักแรก เกี่ยวออกมาแล้วก็รวบทั้งสามเลยนะคะ หลักถัดไปก็ทำเหมือนเดิม เนี่ยค่ะเราจะถักแบบนี้ไปจน ถึงโซ่ที่เราถักไว้สี่สิบห้าโซ่นะคะตรงสายกระเป๋า เนี่ยค่ะถักมาจนจบตรงที่โซ่ของ ของเราที่เราทำสายไว้ใช่ไหมคะคราวนี้เราก็ถัก X ไปทุกหลักเลยนะคะ ถัก X ไปทุกหลักวนไปจนถึงสายกระเป๋าอีกด้านหนึ่งก็ถักเหมือนกันนะคะ ถักเหมือนกันจนจบ สายกระเป๋าแล้วก็ถัก X วนรอบ มาจนจบ รอบตรงที่เราเริ่มต้นเลยนะคะ ถักวนมาจนจบแถวแล้วนะคะออพอแถวที่สามเราจะถัก X ไปทุกหลักเลยนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X ลงที่เดิม แล้วถัก X ไปทุกหลักเลยนะคะวนรอบ เอ่อ กระเป๋าเลย ตรงสายเราก็ถัก X เหมือนกันนะคะ ก็คือจะถัก X ทุกหลักเลย เนี่ยค่ะ ถักวนไปเลยนะคะ จนมาจบเอ่อรอบตรงนี้เลยนะคะ ถักวนมาจนจบรอบก็จะพอแล้วนะคะ ตัดไหม ได้เลย ตัดไหมแล้วเก็บไป ไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเสร็จกระเป๋า หนึ่งใบนะคะ ได้ออกมาเป็น กระเป๋าหิ้ว น่ารักน่ารักหนึ่งใบ อันนี้สายทั้งสองข้าง เสร็จแล้วกระเป๋าของเราหนึ่งใบ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าของเรารูปสำเร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองถักกันดูนะคะ ถักไม่ยากเลย แล้ว ถ้าดูคลิปจบแล้วเห็นว่ามีประโยชน์หน่อยก็ฝาก กดติดตามช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจอยากจะได้เชือกฟอก เอ่อเอามาไว้ ไปฝึกถักกระเป๋า ก็สามารถ ทักแชทเข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ก งานถักโครเชต์วงศาลานะคะ ยังไงหน่อยก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่หน่อยลงคลิปในครั้งถัดไป เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ